ครับมาพบกับรุ่งครับหนุ่มน้ำมนต์คนหน้าหล่อจาก YouTube Channel ที่ดินถูกทำเลดี159อีกแล้วนะครับวันนี้รุ่งครับอยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับรุ่งครับยืนอยู่กลาง ค่อนท้ายนะครับแปลง127ตารางวาแปลงเดียวนะครับแปลงเดียวนะครับ127ตารางวาแปลงนี้เหมาะสร้างบ้านพักตากอากาศสร้างที่อยู่อาศัยนะครับสร้างรีสอร์ทได้เลยนะครับ127ตารางวาหน้ากว้างติดถนน20กว่าเมตร21 22เมตรนะครับโดยประมาณแล้วก็ลึกก็20กว่าๆเช่นกันนะครับ127ตารางวานะครับสนนราคาถูกมากนะครับ 6,000 บาทต่อตารางวานะครับเพียง 6,000 บาทต่อตารางวาเท่านั้นนะครับแล้วก็พิเศษโฉนดครุฑแดงแจพร้อมโอนนะครับแบ่งแปลงแบ่งโฉนดเรียบร้อยนะครับโฉนดนะครับนส4นะครับโฉนดครุฑแดงแจพร้อมโอนแล้วก็ <coughs> ติดถนนสาธารณะกว้าง6 เมตรเลยแล้วก็พิเศษนะครับไฟฟ้าประปา ต่อขยายเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวรุ่งครับจะพาไปฟังรายละเอียดพาไปชมที่ดินจริงกันวิวเขาที่ท่านเห็นนะครับสวยงามมากนะครับใกล้เขาเต็มตาเลยนะครับพิเศษพิกัดแปลงนี้เนี่ยเดินทางค่อนข้างสะดวกนะครับห่างฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตเพียง 7-80 กิโลตีประมาณกลมๆว่า80 กิโลนะครับเดินทางสะดวกมากนะครับวิ่ง305มาตรงมานะครับแล้วก็ ถึงที่ดินแปลงนี้ประมาณ80 กิโลแล้วก็แปลงนี้ห่างตัวเมืองนครนายกเพียง10 กิโลเท่านั้นนะครับแล้วก็ใกล้ๆแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับสร้างบ้านพักตากอากาศสร้างรีสอร์ทที่นี่ไว้สักหลังนะครับ long weekend นะครับหรือว่าวันหยุดยาวๆก็มาพักที่นี่นะครับมีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยนะครับเดี๋ยวรุ่งครับพาไปชมไปดูนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่า ใกล้ๆน้ำตกสาริกาน้ำตกนางรองน้ำตก วังตะไคร้นะครับหรือว่าเขื่อนขุนด่านปราการชลก็ประมาณเดินทางใช้เวลาเดินทางประมาณ20 นาทีหรือกลมๆก็10 กว่ากิโลหรือว่า20 กิโลเท่านั้นนะครับ เมืองมรดกธรรมชาตินะครับ นครนายก เมืองแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับผลไม้ก็ขึ้นชื่อไม่ว่าจะเป็น อะไรเหลืองๆเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่า มะยงชิดนะครับมะยงชิดแล้วก็ทุเรียนที่นี่ก็เริ่มปลูกเยอะแล้วนะครับและก็กระท้อนก็อร่อยที่นี่ดินดำน้ำดีนะครับเมืองมรดกธรรมชาติต้องที่นี่นครนายกเดี๋ยวเราไปชมที่ดิน จริงๆกันเลยเชิญครับ
Alright, alright, right.